รุ่งเช้าหนาวเสียงชะนีร้อง จะหวาดว่าเสียงน้องอยู่จนสาย จะตรำแดดแผดลม ระบมกาย เหนื่อยหน่ายก็จะนอนทั้งเหงื่อไคล อาบน้ำเหล้าก็น้ำในท้องทาน หนาวสะท้านเย็นเสียวตลอดสาย เคยทาแป้งกระแจะจะรุงใจ ใครจะให้กระแจะประจงทา